มีคนถามว่าอย่างการที่เราไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานี่ช่วยได้ไหม
<laughs> ช่วยได้อยู่นะ <laughs> ช่วยให้นึก ว่ามันหายแล้ว ประมาณนั้น ช่วยเป็นกำลังใจ
ความรู้สึกดีสบายใจฮะ
ใช่ คือตู้ไปล้างบาปเนี่ย ให้กูล้างมาแล้วมันก็ลืมแล้วไง แต่มันยังอยู่นะ <laughs> ลองตายอยู่เหรอเดี๋ยวมันก็ไปเลย
ครับ
<laughs> คือให้จิตมันลืมนั่นเอง ทำยังไงให้มันลืมอ่ะ ใช่ไหม อย่างตู้นี่ พูดถึง อยากให้ลืมเมียเก่าก็ต้องหาเมียใหม่ไง
ครับ
มันก็จะลืมชั่วคราว
ลืม
ประมาณนั้นแหละ มันลืมไปเรื่อยๆมนุษย์นะ ไม่มีที่สิ้นสุดนะ
ก็เป็นกุศโลบายในการเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนคลื่นเป็นความรู้สึก
ใช่ ก็เหมือนหลวงพ่อดีอ่ะ
ครับ
คิดดีทำดีคือดียังไงก็ดีนะ พูดดีเนี่ยสิ่งที่ดีมาเข้ามาที่เรา พูดไม่ดีนะทำไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาที่เรา
ครับ
อารมณ์ไม่ดี คลื่นที่ไม่ดีเข้ามา เพราะมันเป็นคลื่นเดียวกัน
ก็เราล้วนๆนะ
อ้าวก็เราไง ใครจะมาทำดีหรือไม่ดี ยกเว้นเรา
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเรามีความทุกข์ ใครจะแก้ปัญหาให้เราได้
ก็เราไง
ตัวเราเองทั้งนั้นนะครับ
ใช่ มีใครแก้ทุกข์ให้เราเหรอ อาจจะลืมก็ได้เฮ้ยไปกินเหล้ากันนี่ลืมชั่วคราวได้ <laughs> แต่ก็ยังอยู่ทุกข์ยังอยู่
อ๋อ